บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่9มิถุนายน 2565 เป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวกับบ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 22 มีนาคมครับ ช่วงนี้อากาศก็ยังแปรปรวนอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สืบเนื่องจากลมทางทิศใต้นะครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ลมก็ พัดเอาความชื้นจากทะเล ด้านอ่าวไทยเนี่ยนะครับขึ้นมา ตอนกลาง แล้วก็ตอนภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างของประเทศเนี่ยนะครับ ก็เป็นผลให้ความชื้นเหล่านี้เนี่ย ก็คือฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้แหละครับ แล้วก็จะมีฝนตกต่อไปอีกสัก 2-3 วันนะครับพ่อแม่น้องครับ จึงจะเป็นหมดอิทธิพลของลมใต้ที่พัดเอาความชื้นขึ้นมา ก็ต้องระมัดระวัง เรื่องของฝนฟ้านะครับการเดินทางการสัญจรต่างๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ วันนี้ตรงกับวันสถาปนา หน่วยงานอาสาสมัครอีกหน่วยหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนครับ หรือที่เราเรียกตัวย่อจนคุ้นชินว่าอปพรนะครับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ซึ่ง ในการจัดตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ตั้งโดยกฎหมายนะครับ ตั้งแต่ปี 2522 นู่นนะครับมีพระราชบัญญัติ ออกมาใช้ในการที่จะจัดตั้งหน่วยอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ซึ่งวันที่ตั้งหน่วยอาสาสมัครนั้นเนี่ยก็ตรงกับ วันที่ 22 มีนาคมนะครับ ดังนั้นในวันที่ 22 มีนาคมของทุกปีเนี่ย ก็จะเป็นวันอปพรนะครับที่ เป็นการ รำลึกยกย่องเชิดชูคุณงามความดีของอปพร ที่แต่ละท่านได้เสียสละ กำลังกายกำลังใจ แล้วก็ ช่วยเหลืองานด้านป้องกันภัยต่างๆ เคียงคู่กับ พี่น้องประชาชนอยู่โดยตลอดเราคงเห็นภาพคุ้นชินนะครับงานการต่างๆภัยต่างๆการช่วยเหลือต่างๆพี่น้องอปพรเนี่ย ก็เป็นหน่วยหลักหน่วยหนึ่งเลยนะครับที่ช่วยเหลือเคียงข้างกับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในทุกพื้นที่เลย การเป็นอพปรนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นจิตอาสาลักษณะหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า เป็นอาสาสมัครที่มีการสมัครคัดเลือก แล้วก็มีการผ่านการอบรมด้วยนะครับ เพื่อที่ให้มีความรู้เบื้องต้นในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือ หรือป้องกันภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าต้องผ่านการอบรม แล้วก็ทำงานภายใต้ศูนย์อพปร ที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ จริงๆแล้วอพปรเนี่ยเขามีศูนย์ ตั้งแต่ระดับจังหวัดเลยนะครับ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้อำนวยการศูนย์จังหวัด แล้วก็ที่ระดับอำเภอก็จะเป็นท่านนายอำเภอเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำเภอ แล้วก็ที่ท้องถิ่นเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าศูนย์อพปร ท้องถิ่นนะครับซึ่งศูนย์ท้องถิ่นนี้เนี่ยก็มีการ คัดเลือกรับสมัครสมาชิก โดย มีจำนวนตามที่ ฐานะการเงินของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะครับ แล้วก็อพปรนี้เขาก็ทำงานโดย ไม่มีเงินเดือนนะครับเพียงแต่ว่ามี ค่าตอบแทนเป็น รายครั้งที่มีการสั่งใช้กำลังนะครับ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็จะมีถ้ามีภารกิจใดในเรื่องของการป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เช่นในเรื่องของการป้องกันภัยเรื่องอุบัติเหตุนะครับในช่วงเทศกาลต่างๆ ก็จะมีคำสั่งในการที่จะ ให้ อาสาสมัครอปพรเนี่ยออกไปทำงานในด่านต่างๆในจุดต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวก เหล่านี้การสั่งใช้กำลังลักษณะนี้เนี่ยก็จะมีค่าตอบแทนให้เป็นครั้งๆ ก็ถือว่าทำงานด้วยใจจริงๆนะครับเป็นจิตใจอาสา ดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน ของอปพรเขานะครับ ซึ่งในวันนี้ ก็จะมีพิธีการอ่านสารนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านก็โดยตำแหน่ง ท่านเป็นผู้บัญชาการศูนย์ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลางนะครับถือว่าอยู่ที่ส่วนกลางเป็นผู้บัญชาการศูนย์กลางนะครับ ท่านก็มีสารข้อความมาผมก็ได้นำข้อความนี้เนี่ย อ่านให้กับอาสาสมัคร ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ที่ ในทั้ง 25 อำเภอได้รับฟัง ทางเรียกว่าทางระบบซูมนะครับที่ถ่ายทอดไปที่แต่ละจุดเลย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ มีข้อความ ส่งความปรารถนาดีนะครับความระลึกถึงมายังพี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่านเลย รวมถึงเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ด้วยนะครับทั่วประเทศ ท่านก็บอกว่าอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนี้เนี่ยถือเป็นบุคลากรที่มีบทบาทสำคัญต่อการแก้ปัญหาด้าน สาธารณภัยของชาติเลยนะครับ รวมถึงการขับเคลื่อนงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เข้าไปช่วยเหลือสังคม เรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี่แหละครับในทั่วทุกจังหวัดเลย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านก็ได้กล่าวขอบคุณทุกๆท่านมานะครับที่ร่วมใจอุทิศตนทุ่มเทเสียสละปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความ อุตสาหะวิริยะนะครับ จนกระทั่ง งานต่างๆที่เป็นงานบรรเทาภัยต่างๆเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ท่านก็ยังเน้นย้ำนะครับว่า ให้ทุกคนเนี่ยอาสาสมัครทุกคนเนี่ยยึดมั่นในอุดมการณ์ที่ เป็นหัวใจของอปพร.เราเลยนะครับนั่นคือ เมตตาและกล้าหาญเป็นสองคำครับสองคำที่เป็นอุดมการณ์ของ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนที่ทุกคนสามารถท่องได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปฏิบัติได้ เมตตาและก็กล้าหาญนี่คือหัวใจของ ผู้เป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนซึ่งวันนี้ก็ต้องในนามของพี่น้องคนอุบลก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็ได้ฝากสารมาอ่านให้ทุกท่านได้ฟังกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งต่อไปนะครับ กลับมาเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นิดนึงครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวเลขต่างๆขณะนี้เนี่ย ก็ถือว่า ยังทรงๆอยู่ทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ใน ระดับของประเทศนั้นเนี่ย ก็ยังอยู่ที่ระดับ 20,000 กว่าคนต่อวันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นใน เมื่อวานนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยถือว่าสูงขึ้นมากว่า วันอื่นเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็คือ88คนด้วยกันนี่คือตัวเลขผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับก็ถีบตัวสูงขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็อย่างที่กราบเรียนครับเป็น กลุ่ม608หรือ ที่เราเรียกว่ากลุ่มผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไป แล้วก็กลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเนี่ยนะครับที่จะเป็นกลุ่มเปราะบางที่โอกาสติดเชื้อแล้วอาการจะรุนแรงมากกว่ากลุ่มอื่นนะครับ ก็ยังต้องเน้นย้ำอยู่นะครับพ่อแม่น้องครับ ของอุบลราชธานีของเรา ก็ยังถือว่ายังค่อนข้างยังมากอยู่นะครับ 2,000 กว่าคน ก็ตัวเลขก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ที่ประมาณนี้นะครับก็ยังมีสถานการณ์ที่เราต้องเข้มข้นขึ้นอยู่ ถึงแม้วันนี้สถานการณ์การปรับสีของศบคซึ่ง จะประกาศใช้ใน เร็วๆนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ระหว่างการที่ทำรายละเอียดอยู่นะครับทางจังหวัดก็โดยคณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ย ก็จะมีการประชุมแล้วก็จะมีการ ออกมาตรการผ่อนคลายมาตรการลงนะครับแต่ว่าก็ยังคงเรื่องสำคัญสำคัญที่จำเป็นจะต้อง ทำให้การควบคุมเนี่ยสามารถทำได้อยู่นะครับ ใน เมื่อวานนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ ท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยท่านก็ได้ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่า สงกรานต์ปีนี้เนี่ย คงต้องควบคุมการ สนุกสนานกันสักนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าปีนี้งดการสาดน้ำนะครับสาดน้ำบนถนนหนทางต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คงต้องงด เพราะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้การแพร่ระบาดนี่น่าจะระบาดมากขึ้นเพราะว่าหน้ากากอนามัยอะไรต่ออะไรเนี่ยก็จะมีปัญหาในการใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับดังนั้นปีนี้ แนวโน้มการงดการสาดน้ำเนี่ยก็ถือว่า จะต้องทำกันเลยนะครับ แค่รดน้ำผู้ใหญ่นะครับโดยการทำธรรมเนียมแบบโบราณนะครับรดน้ำที่ฝ่ามือรดน้ำที่ บริเวณไหล่ เพียงแต่น้อยๆนะครับพอให้รู้สึกว่าเย็นชื่นใจเนี่ยแหละครับแค่นั้นก็พอแล้วนะครับแล้วก็การเดินทางกลับบ้าน ของบรรดาลูกหลานต่างๆที่จะกลับไป อยู่กับ บุพการีอยู่กับ ญาติพี่น้องต่างๆในต่างจังหวัดต่างๆเนี่ย ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็บอกว่า ก็กลับได้แต่ว่าการเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะครับทั้งทุกๆเรื่องเลยนะครับการเดินทางเนี่ยรวมถึงเรื่องของโควิดด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อกลับไปแล้วเนี่ย การสังสรรค์ที่เกินขอบเขตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ การสังสรรค์ที่เกินขอบเขตเนี่ยก็ไม่ควรก็ขอให้งดเลยนะครับเพราะว่า ทุกครั้งเวลา การระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยพอเจอหน้าเทศกาลที่คนต้องเดินทางกันมากๆเนี่ย พอหลังจากกลับมาแล้วเนี่ยเปิดทำงานแล้วเนี่ย ตัวเลขของการแพร่ระบาดเนี่ยมันจะถีบตัวสูงขึ้นเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลย นี่คือสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขก็กังวลอยู่นะครับพอถึงแม้วันนี้ อาการของโรคโควิดสายพันธุ์โอไมครอนมันจะไม่รุนแรงก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่า ถ้าคนป่วยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นคนติดเชื้อมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเนี่ย เปอร์เซ็นต์ของผู้ที่อาการมากเนี่ยมันก็จะไม่มากตามไปด้วยจำนวนคนอาการหนักเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับตามตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อ แล้วก็มันก็จะ มีผลต่อ ระบบสาธารณสุขของเรานะครับโรงพยาบาลอะไรต่างๆนะครับดังนั้น เราต้องมีการระมัดระวังแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องนี้กันแต่เนิ่นๆเลยนะครับดังนั้นปีนี้ท่านรัฐมนตรีบอกว่าการเล่นน้ำการสนุกสนานอะไรต่างๆอาจจะต้องชะลอไว้ในปีหน้าแล้วกันนะครับปีนี้ขอแบบในครอบครัวแล้วก็ ฉลองสงกรานต์กันในครอบครัวเล็กๆพอนะครับโดยการงดไปรวมกลุ่มสังสรรค์รวมกลุ่มทำกิจกรรมใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านได้ออกมาให้ข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับ ในขณะเดียวกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในขณะที่เราระมัดระวังเรื่องของโรคโควิด -19 เนี่ย ภัยเงียบอีกตัวหนึ่งคือโรคไข้เลือดออกครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อวานนี้กรมควบคุมโรคออกมา บอก ต่อท้ายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเลยนะครับว่า ปีนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเรื่องโรคไข้เลือดออก เพราะจะเป็น ปีที่เขาคาดการณ์กันว่าน่าจะระบาดมากนะครับ ทำไมถึงคาดการณ์อย่างนั้นเนี่ยนะครับทางกรมควบคุมโรคเขาก็บอกว่า ปกติเนี่ย โรคไข้เลือดออกเนี่ยจะระบาดประมาณหลังสงกรานต์ หลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยจะมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อนี่ค่อนข้างมาก ปีนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าน่าจะมีการระบาดมากเนี่ยเพราะว่า ใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยการระบาดน้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ การระบาดน้อยมา2ปีแล้ว ดังนั้นเนี่ยเขาก็ประเมินว่า เชื้อโรคหรือภูมิต้านทานของคนเนี่ย ปกติเนี่ยคนที่ มีได้รับเชื้อไข้เลือดออกเนี่ย ก็จะมีภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็คุ้มกันไปได้สักปีหนึ่ง ปีต่อไปก็ภูมิคุ้มกันก็ค่อยลดเขาก็ประเมินว่าในปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยโรคไม่ค่อยระบาดมากเนี่ย ก็จะทำให้ปีที่3คือปีนี้เนี่ยอาจจะมีการระบาดมากกว่าใน2ปีที่ผ่านมา แล้วก็โรคไข้เลือดออกนี้ก็ที่สำคัญ ถ้าไม่ระมัดระวังหรือว่ารู้ไม่ทันเนี่ยนะครับมีโอกาสเสียชีวิตได้นะครับโรคนี้ แล้วก็อาการช่วงต้นๆที่สำคัญเนี่ยคือการมีไข้เนี่ย มันจะไปคล้ายๆกับอาการเป็นหวัด หรือไม่สบายทั่วไปหรือเหมือนกับอาการโควิดซะด้วยซ้ำนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องแยกแยะเลยนะครับคุณหมอบอกว่า ถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับมีไข้เริ่มต้นเนี่ยยังไงก็ต้องพบหมอไว้ก่อนนะครับเพราะว่า โรคไข้เลือดออกเป็นคู่กับโควิดได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ คุณหมอออกมาให้ข้อมูลนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสงสัยก็พบหมอไว้ก่อนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่เฉพาะเด็กนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวความเข้าใจของพวกเราเนี่ยนึกว่า ไข้เลือดออกเป็นเฉพาะเด็กนะครับ ผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะครับอายุ60ปีขึ้นไปแล้วก็ยังเป็นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหตุผลที่เด็กเป็นกันมากเนี่ยเพราะว่าการระมัดระวังตัวเรื่องยุงกัดเนี่ยจะระมัดระวังน้อยกว่าผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ตอนนอนตอนอะไรเนี่ยก็อาจจะ ไปนอนกลางวันแล้วเผลอให้ยุงกัดซึ่งไม่รู้ตัวเนี่ยนะครับก็จะเป็น สาเหตุที่ทำไมถึง มีมากกว่าในวัยอื่นนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็คงต้องเริ่มรณรงค์กันอีกรอบแล้วนะครับเรื่องของการ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับในตอนที่ฝนตกลงมาแบบนี้แหละครับ น้ำก็จะขังอยู่ในภาชนะต่างๆที่อยู่ใน ที่โล่งแจ้งของเราเนี่ยแหละครับในสวนหลังบ้านในที่ต่างๆในโรงเรียนนะครับ ในสถานที่ที่ไม่มีคนเข้าไปถึงเนี่ยนะครับ ภาชนะต่างๆที่หงายอยู่ยางรถยนต์ก็ดีนะครับแล้วก็ภาชนะ สิ่งของที่แตกหักแล้วเป็นเศษขยะอยู่แล้วมันหงายอยู่ขังน้ำได้เนี่ยครับ ฝนตกในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเกิดน้ำขังนิ่งอยู่ลักษณะแบบนี้แหละครับที่ยุงลายเขามาวางไข่แล้วก็ทำให้เกิดยุงลายขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าไป กัดเอาคนมีเชื้อแล้วก็มากัดยุงมากัดเราอีกเนี่ยเราก็จะติดเชื้อไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ ต้องช่วยกันนะครับเรื่องของที่ผมเคยนัดกับพ่อแม่พี่น้องว่า ทุกวันศุกร์เนี่ยเราจะสำรวจด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ใดก็แล้วแต่ที่สำนักงานที่ทำงานของเราเองเนี่ยนะครับก็ เดินกันรอบนึงนะครับวันศุกร์ เห็นอะไรที่มันหงายอยู่รับน้ำได้เนี่ยก็คว่ำ เก็บทิ้งซะให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงใบไม้ใบ เศษใบไม้ใบใหญ่ๆที่หงายอยู่ก็ต้องเก็บให้หมดนะครับเพราะว่าใบไม้ก็ขัง น้ำฝนตกลงมาเนี่ยก็ขังอยู่ในใบไม้ใบใหญ่ๆได้ยุงก็วางไข่ได้อีก นะครับยางรถยนต์เนี่ยต้องเก็บเลยนะครับยางรถยนต์เนี่ยเป็นอะไรที่ยุงชอบมากนะครับสีก็มืดๆแล้วก็ น้ำก็จะขังอยู่นิ่งอยู่ในนั้นไม่มีอะไรรบกวนเลยนะครับ เป็นที่เพาะพันธุ์ยุงอย่างดีเลย ใน สถานที่ที่เป็นอ่างบัวต่างๆนะครับ ถ้ายังไม่มี ปลาหางนกยูงนะครับก็เอาปลามาปล่อยนะครับเพื่อที่จะให้กินลูกน้ำซะนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องรณรงค์กันนะครับในช่วงต้นๆนี่แหละครับจากนี้ไปจนถึง เดือนนี้เดือนหน้า2เดือนเนี่ยอาจจะทำกันเพราะว่าฝนตกบ่อยเนี่ยเราอาจจะทำกันสักสัปดาห์ละ2วันดีไหมครับ วันศุกร์วันหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะเป็นวันอังคารหรือวันจันทร์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าทำทุกครั้งที่ฝนตกหลังจากฝนตกก็เดินสำรวจ กันรุ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ กำจัดแหล่งที่เป็นขังน้ำเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ก็จะทำให้ ตัดวงจร การเติบโตของยุงลายได้นะครับก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยนะครับพ่อแม่น้องครับควบคู่กันไปเลยเพราะอันตรายทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับในช่วง3เดือนแรกของปีนี้นะครับมกราจนถึงมีนาเนี่ย ขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขได้ พบการเสียชีวิตของผู้ที่เป็นโรคไข้เลือดออกแล้ว3รายด้วยกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการพบ ค่อนข้างเร็วแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ เราจะต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับพ่อแม่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในทางกระทรวงสาธารณสุขก็เตรียมแผนที่จะ ควบคุมทั้งโรคโควิดแล้วก็ควบคุมโรคอื่นๆที่เป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชนไว้ด้วยนะครับโดย แบ่งแผนออกเป็นระยะระยะนะครับกรณีถ้าเจอคนไข้ไข้เลือดออกสงสัย รายแรกเนี่ย ทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีแผนเผชิญเหตุในการที่จะต้องรีบเข้าไปควบคุมนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีการเตรียมการที่จะดำเนินการในส่วนนี้ อยู่แล้วเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องแหละครับในส่วนที่เราต้องกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นอันดับแรกเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
ผู้ว่าอุบลเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาลดกันคนละครึ่งโดยการลดหวานครึ่งหนึ่งลดมันครึ่งหนึ่งลดเข้มครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินอยู่ในแต่ละมื้อเป็นประจำเพื่อให้ห่างไกลโรคภัยเงียบเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจเพื่อสุขภาพที่ดีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ เริ่มได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความปรารถนาดีจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี